ท่านโซอิจิโร่ ท่านโซอิจิโร่ นี่อะไรกัน นี่มันความทรงจำของท่านโซอิจิโร่นี่ ภาพมัน ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา ตระกูลขับไล่ปีศาจ จะมีสิ่งที่อยู่ภายในร่างตนที่จะคอยเรียกร้อง แล้วกลายเป็นปีศาจเพื่อกวาดล้างปีศาจ นับแต่อดีตมาแล้ว ทั้งปีศาจและมนุษย์ต่างก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสาปอย่างน่าสังเวช แต่ว่าโซอิจิโร่ อย่าได้เครียดแค้นล่ะ ความโกรธและความแค้นจะทำให้จิตปั่นป่วน ด้วยจิตที่ปั่นป่วนจะทำให้ไม่อาจใช้พลังได้อย่างถูกต้อง
ไม่ ผมจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ แล้วก็ผมจะฆ่าทุกคนที่ทำให้แม่ต้องมาเป็นแบบนี้
การแข็งแกร่งขึ้นเพื่อทำร้ายผู้คนนั้น มันก็เหมือนกับการทำให้ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งขึ้นเพื่อทำร้ายตนเองนั่นเอง ความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น คือการปกป้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ไม่เกรงกลัวว่าตนจะต้องเจ็บตัว จงภูมิใจเถอะ ตระกูลนางิได้ทำเช่นนั้นจนเป็นตระกูลที่ยอมสร้างรอยแผลให้กับตนเองเพื่อแลกเปลี่ยนกับการป้องกันชีวิตผู้คนอีกมากมาย ในตอนนี้ลูกอาจจะยังไม่เข้าใจที่แม่พูด แต่ว่า ในตอนที่ลูกเข้าใจคำพูดนี้อย่างแท้จริงแล้ว เมื่อถึงตอนนั้น ร่างกายของลูก จะไม่ใช่มีปีศาจ แต่จะมีมังกรอยู่
เออ
ขี้โกงจังเลยนะ
เฮ้ย
ทุกทีมีแต่ฉัน เท่านั้นที่รู้เรื่องท่านโซอิจิโร่
เฮ้ย
สักวันหนึ่งหากท่านโซอิจิโร่รู้และเข้าใจฉันเท่าๆกับ ที่ฉันรู้จักท่านโซอิจิโร่แล้วล่ะก็ มันก็คงจะดีนะ
พอเถอะ มารู้ผลกันไปแล้ว ถ้าหากลงมือมากกว่านี้แล้วก็มันไม่จบลงแค่เจ็บตัวแน่
เสียใจด้วยนะ จะให้มีแต่ฉันเท่านั้นที่นอนอยู่ไม่ได้ ในฐานะภรรยาด้วย
เมื่อกี้ มีใครเรียกเรา
เจ้านี่ นี่มันอะไรกัน ฉันเห็นภาพลวงตาอยู่หรือไงอะ นี่ ดูเหมือนว่า ฉันจะดูถูกนายมากเกินไปหน่อยซะแล้วละมั้งเนี่ย
นอนไปซะ อย่าให้ต้องพูดหลายครั้งเลยนะ ฉันน่ะไม่มีเวลาว่างมากัดกับนายนะ
ไอ้ นี่เป็นการตอบแทนที่โจมตีมาเมื่อกี้นี้ ยืนขึ้นสิ สังอาราแมสคนนี้จะทุ่มเททั้งกายและใจเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง คราวนี้เป็นตาของแกที่จะต้องใช้ท่ากลับใส่ฉันแล้ว <laughs>
จริงๆเลย ต้องให้พูดอีกสักกี่ครั้งกี่หนกันแน่ ว่าฉันน่ะไม่มีเวลาว่างมาเล่นกับพวกกระจอกอย่างแก แต่ว่า มันช่วยไม่ได้นะ จะอยู่เล่นด้วยสักหมัดก็แล้วกัน
เฮ้ย
คิดจะหนีเหรอ
เช่ มานี่ เข้าไปอยู่ข้างในซะ
แต่ว่า
หน้าเร็วเข้า
พูดอะไรกันนะอย่ามาพูดอะไรบ้าๆสิ
ถ้าทำตัวเป็นเด็กดีแล้วล่ะก็หลังจากนี้จะให้จูบจนหนำใจเลย
แหมบ๊อบ
นี่ ตายซะแก
พอได้ประมือกันแล้วถึงได้รู้เป็นครั้งแรก ว่าทำไม ว่าทุกคนถึงได้เกรงกลัวนัสเบะมายากันนัก สาเหตุที่ทุกคนรังเกียจ และไม่เข้าไปยุ่งด้วย คืออย่างนี้นี่เอง
ก็ขอชมเชยจิตใจที่ต้องการชนะอย่างแรงกล้านั่นนะแต่ว่าเมื่อยืนขึ้นมาแล้ว เราก็มิอาจออมมือให้เช่นกัน ยอมแพ้ซะเถอะ
เสียใจด้วยนะ ที่คงจะยอมไม่ได้ การที่คิดว่าแผนที่วางไว้ ตลอดจนการเตรียมสถานที่และอาวุธจะทำให้เอาชนะได้นั้น ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความคิดตื้นๆของฉันเอง แต่ว่าฉันจะแพ้ไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มีแต่เธอเท่านั้น ที่ไม่ว่ายังไงก็ต้อง
ยังมีมีดอีก4 เล่มเหรอ น่าจะขว้างไปแล้วกว่า20 เล่มนี่นะ ไม่ว่าจะลงมือสักกี่หนก็เอาชนะเราไม่ได้หรอก
ถึงจะอย่างนั้นก็ตาม ฉันก็ต้อง ชนะให้ได้ สิ่งที่คอยค้ำจุนฉันไว้ก็คือตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการ สิ่งนั้นหมายถึง การได้อยู่เคียงข้างรับใช้ท่านประธานผู้นั้น ซึ่งนับเป็นความยินดีอย่างที่สุดของฉัน ตัวเธอที่ละทิ้งจุดยืน ทั้งๆที่ยังไงก็ต้องได้มันอยู่แล้วจะมาเข้าใจฉันได้ยังไงกัน เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
เล่ม2 เล่ม3 เล่ม4 เล่ม มีเล่มที่5อยู่จริงๆด้วยนะ วิชาถนัดของอิซูซุมีดเงาหากหลบมันได้แล้วก็
อะไรกันอะ
เราเองก็จะแพ้ไม่ได้เหมือนกัน เราเป็นขุนพลของเจ้าพวกนั้น จะแพ้ไม่ได้ จะยอมให้พวกเจ้าทำลายพวกนั้นไม่ได้อย่างเด็ดขาด ความหนักอึ้งของสิ่งที่เราแบกรับอยู่นั้น มันต่างกับเจ้าอย่างเทียบกันไม่ได้เลย วิชาสำนักนัสเมะ คอนโกฮัชิเกะ เรนทันเทนเบนเทคคังเกเกะ เสร็จละ ฮะ
ไม่ไหวพลังในร่างกายมันไม่เหลือแล้ว วิชาจะหมดฤทธิ์แล้ว เจ็บใจนะ สภาพที่ไม่เคยมีใครได้รับรู้เนี่ยกลับต้องมาถูกยายนี่เห็นซะได้
เคยได้ยินมา ว่ามีวิชาปราณดัดกายเพื่อทำให้ชั้นไขมันซ่อนเข้าไปในร่างกาย ยายนี่ ก็สงสัยอยู่แล้วสิว่าซ่อนอาวุธลับตั้งมากมายเอาไว้ที่ไหนกัน
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ หลบให้พ้นแน่
อือหือ วันนี้ฉันก็ยังสวยสุดๆเช่นเคย ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะ กำลังรออยู่เลยล่ะ มิสซูโอมิ